สวัสดีค่ะ ที่นี่นะคะเป็นหาดบ้านกูดค่ะ แล้วก็ทางจะไปที่ดินสำหรับที่เราจะขายนะคะ ถ้ามีข้อมูลต้องการติดต่อสอบถามก็ทักไลน์แอดไปที่ @sun111 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าซึ่งเป็นคอนกรีตตลอดทั้งเส้นเลย แล้วก็สามารถไปเข้าได้ทั้งหน้าและด้านหลังด้านข้างได้หมดเลยนะคะ สถานที่ใกล้เคียงก็คือมีทั้งตลาดเซเว่นสถานีอนามัยไม่เกิน 5 กิโลค่ะ จะเห็นว่าบรรยากาศดีมากค่ะ เรารับรองว่าราคาถูกที่สุดในย่านนี้แน่นอน 100% ค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณหน้าที่ดินนะคะที่เราต้องการขายเป็นโฉนดนส4จค่ะ เห็นสะพานขาวๆนั่นนะคะ ก็จะเป็นสะพานที่เราจะเดินไปที่ หน้าหาด และนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าหาดนะคะ ที่ห่างจากที่ดินของเราเพียง 100 เมตรเท่านั้นเองค่ะ